Arriving at Watchpoint Gibraltar.
คนเดิมมันเนี่ยไม่ใช่ โอ้
นี่เขาจะทำหนังจักรวาล Resident Evil มาอีกแล้วเหรอ
อ๋อเถอะ อ๋อเถอะ ทำจนรู้สึกว่าซอมบี้มันไม่น่ากลัว ไอ้เหี้ยแรกๆกูก็กลัวนะภาคหนึ่งภาคสองอ่ะไอ้ภาคหนึ่งน่ากลัวสำหรับกู
ระวัง
เราเหมือนยังยังไม่ยังไม่รู้จักผีว่าซอมบี้คืออะไรไง สักพักแม่งทำมาอุ้ยน่ากลัวว่ะสักพักแรกไอ้เหี้ยน่ากลัว น่ากลัวเพราะเพราะตึกมันด้วยแหละไม่เกี่ยวกับผีด้วยไอ้ตึกไอ้นางพญาแดง
One. Attack commencing.
อุ๊ย
ลองลวงพึ่ง
อืม
Never happened.
กูยุงล่าง จะรถนะ แบ็คขึ้นไม่หมดใช่ปะ
พยายามอยู่
เอ้ยไม่ไม่ใช่แบ็คนี่หว่าอันนี้มันท็อปจอน กูกับท็อปจอนอยู่ข้างล่างสองคนนะมึงอยู่ข้างบน จอนดันได้ดิอุ้ย โอ้ เมาส์หลุด กำลังจะหันไปฮิวเลยเฮีย
How about I try that again?
สลับกูเลย
Get into the field.
ป้อมทับจอแม่งโกงเลยทีเนี้ย แม่งได้ยิง มันไม่มีตัวยิงป้อมเว้ย ดี เอส อ่ะมันเลยได้ยิงไอ้ ไอ้สัส
ทำ damage ต่อเนื่อง
กูว่าทำไมมันฟรีไอ้เหี้ยมันเป็นริปเปอร์กับเจนจิไม่มีใครยิงป้อมเลยเลยไม่มี
เกนจิยิงได้แค่มันไม่ทำเฉย
เออไอ้เหี้ย
เออ
I spot an enemy.
เอ้า กูตะกูดันแล้วเนี่ย อยู่แทงไม่ได้ปะ
Let them up. Peak performance.
น้องจริงยังไม่ตายอีกเนี่ยเห็นโดดมาตรงกู
You are completely healed.
ไม่มีหลับเลยวะ
เออเปลี่ยนเป้า
เออ ตายซะ <laughs> ไอ้สัตว์
Et si me refais encore? Enemy here.
หนึ่งเลย
จะตายจะตาย
อืม
Doctor's orders. Hostile mark.
จะตาย
ตายอ่ะ
<laughs>
It's go time.
น่า
คือวาร์ปมากูยิงหัวก่อนเลย
เห็นได้ชัดว่าไม่ยอมหิว
Now you see me? Now you don't. Here with the cure.
รีเปอร์ไม่ได้เล่น
มันวางมา เออไม่เล่นเลยเว้ยเราเห็นว่ามันวางมาตลอดเลยโคตรแปลกแปลกใจยัง คือเราดิเรามองกันดีหรือว่ามันมันไม่มันมันวาร์ปไม่ดีวะ วาร์ปไม่เข้าหลังอ่ะเนาะ
อืมวาร์ปไปเห็นเออ
แบบวาร์ปข้างๆอ่ะกูก็งงเหมือนกัน แอดแอดแอดอย่าไปยืนอย่าไปยืนใกล้มันมึงจะไม่ได้หิว มันยิงติดไอ้ที่นั่น รถอยู่ไหนวะ กูดันรถอยู่นะ
อืมครับจอนล่วงไปแล้ว
เอาไปเอามาเอาไปละ
เอาตายก่อน ตายก่อนได้กว่า
ไอ้เหี้ย ฮะที่ไหนวะ
บ้าน
โอ้ Reaper ตายแล้วแทงโคตรฟรีเดี๋ยวแม่งปล่อยแทงเลย แทงมันไม่ตายเลยทีมเรา ตายไปทีเดียวเอง ดี บี เอส ลูก้า ปล่อยเถอะไอ้เหี้ย อย่าตายไหมฮิวไว้ฮิวไว้ เอามาตา แล้วเหี้ยตายก่อนที
ตายก่อน ไม่ได้ใช้ประโยชน์จาก
ไอ้เหี้ยง่ายยัง
skill กูเลย
ง่ายมาก มันเหมือนทำอะไรกันไม่ถูกอะสำหรับกูนะ
Reaper พยายามวางบนหัวแต่ว่ากูอยู่ข้างหลังกูเห็น
อืม ปัญหาคือ Reaper กูว่ากากละหนึ่ง คือว้ามาทีไรเห็นตลอดเลยแล้วทุกแล้วทีมเราอะช่วยกัน mark นะเว้ยกู mark แล้วแล้วอยู่ดีมีคนมา mark ซ้ำมาเพราะว่าคนอื่นก็ mark เหมือนกัน
ใช่ หนึ่งในนั้นคือกูเอง
เราเราสองคน <laughs> จังไอจังหวะที่มันอยู่หัวแอดอะจังหวะนั้นใคร mark วะ
บนสะพาน
ไม่ใช่ประตูไอตรงใต้ประตูข้างล่างมันมีประตูสองอันใช่ปะแล้วประตูซ้ายอะแล้วมันอยู่บนหัวแอดอะกู mark ตรงนั้นทีหนึ่งแล้วมีคนอีกคนหนึ่ง mark เพิ่มอีกทีหนึ่ง
อ๋อกูเองอะ
<laughs> โอ้ดีอะ บิ๊กแฮ
Another day.
ถ้าฝั่งนู้นยังเป็นแบบเมื่อกี้คือ เหนื่อยอะ
หมูตู้
เหนื่อยขนาดท็อปท็อปจอมันได้หวังป้อมเล่นอะกูโคตรงงอะ กูเล่นทีไรแม่งป้อมกระจายตลอด
Who's ready to get this done?
อีสัส
Clear heads, sharp eyes.
แล้วกูกะพอดีไปเลยคือล่างหัวยังไงต้องโดนหัวสักหนึ่งนัดแน่นอน
Three, two,
โดนไปเจ็บๆเลย
one. Attackers incoming. Stop the payload.
You are completely healed.
กู
หนูหนูหนู
I spot an enemy.
ตายอ้าว Reaper โดนผลักหล่นโอ้ยตายแล้วพูดที
Enemy here.
โดนแล้วเกจิเออเจอยิงหัวไป แป๊บติ๊บก็ยิงหัวง่ายเหมือนหัว
I got you.
ง่ายเลยไม่ใช่ยิงง่ายเหมือนกัน
Come here if you want some healing.
ฮิวเร็วฮิวง่ายมี skill ตัวรอด save เพื่อนได้ดี ไล่มันเลยโออิซ่า
มันรอเล่น
เฮ้ยยืนให้กันนะมันอ้อมมานี่ ไอ้ที่ต้องโอ้จะบอกเลย มันจะฮิวไอ้ที่นั่นอยู่ ปัญหาคือสำหรับกูนะ แทงมันต้องลงไปอะเมื่อกี้ไม่ให้ท็อปจอนลงไปสับคนนั่นน่ะ ท็อปจอนลงไปแม่งโดนลุมแป๊บเดียวตายแล้วถ้าแทงโดนนะอาจจะอยู่กันได้นานกว่าแล้วมันนะแทงแม่งรอบสุดท้าย มันต้องลงไป แม่งไปยืนยิง
กำแพงดังเก็บหลัง
โอ้
รอเข้าพอย
เหมือนล่าอะไรมา
ก็ได้ก็ได้มาได้ก็ได้ เจ้าตีจัง
อีเนี่ย โอ้
<laughs>
เหนื่อยแล้ว
แค่ไม่รวมกรุ๊ปแบบไปแยกตายปัญหา ช่วยมาดิ ออกไปยิงต่อไม่มีใครโผล่ไปแล้วนะพุ่งไปอีกโอ้ตายเถอะไอ้เหี้ย
อืม
โอ้ย
มึงก็ฆ่ามาสิ
เปิดอติไล่ยิง
มันมึนมากเลยนะทีมเราตอนนี้ ไม่รู้ว่ามันคือแบบแก้ปัญหากันไม่ถูกอ่ะ อย่างแรกคือมึงแยกกันเล่นน่ะแล้วก็ไม่แบบตายแบบวนวนแบบวนตายกันอ่ะ มาปุ๊บแทงตายแล้วมาปุ๊บแทงตายแล้วสองสามรอบอ่ะตอนนี้
ไม่ regroup เลย
เออฮิวไปแบ็ค ฮิวไปหนึ่ง
เอ้ยเทพเฟย่ามาอีก
ไม่ให้เล่นเลยมือมันแรงครับไอ้น้อง ไม่เล่นแล้วมือ
ธนู ยิงเฮ้ย เยสบินบินยิงบินยิง
เล่นไม่ได้คนกากาอย่างมึง
เอ้ยพูดอย่างนี้ได้ไง โอ้ skill ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ดูครับจริง
skill เหี้ยมาก
ยิงยิง ยิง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 
ทำมาเพื่อเหี้ยอะไรเนี่ย skill <laughs> ไอ้เหี้ย
ทำมัน reload ที่ขวาไงที่คลิป
โอ้โห อ๋อชาร์จยิงเหรอ snipe เหรอ
ใช่ตัวกึ่งตะไน
เออ
แต่มันจะไล่มึงมันจะไล่ตรงมามา ยิงไม่ได้กูยิงไม่ได้
ยิงกูไม่โดนไม่
โอ้
ป้องกัน
โอ้ยควายเอ้ยเหี้ย ฆ่าไม่ได้ได้ไงวะแทงหัวควาย
เออ
เออ
skill E
ให้รู้ว่าแบบเดียวแม่งรอดเลย
ไอ้เหี้ยมันไม่มีคิดที่อะไรไม่ออกแล้วเหรอวะมันได้แค่นี้จริงเหรอวะ เออ อ๋อ ulti รวบอ่ะไอสัตว์เจ็ดเค
เห็นรู้ว่า
ต้องยิงให้โดนนะยิงไม่โดนมันไม่รวมนะเว้ย
มาว่ะอันติรวบว่ะ
แต่ตัวเป็นตัวที่เขียนติเร็วอะ
ก็โกงอยู่นะถ้ามันจะเก็บ ulti เร็วอะ
แต่อติมันไม่ได้แรงไงพอยเอาไว้ทำจังหวะ
มันแค่แค่รวบก็พอแล้วเว้ยแค่รวบก็
อ้าว ข้อดีมันจะข้อดีเก็บเร็วปุ๊บแต่ไม่ไม่แรงเอาแย่เอาอีก
ใช่ไม่แรง
เอ้ยมันไม่แรงมันไม่เท่าไหร่อ่ะแต่แค่แค่รวบก็พออ่ะ
แต่มันต้องยิงให้โดนไง
แค่รวบก็ เออ
ต้องยิงให้โดน
แค่รวบก็ปั๊มหัวแล้วอ่ะ damage อาจจะไม่ต้องเยอะรวบแล้วปั๊มหัวปั้นหัวไม่ใช่
พูดอะไร
อัดหัวอย่างเดียวอ่ะรวบแล้วอัดหัว แต่ถ้ายิงไม่โดนก็เหี้ยแล้วอันเนี้ย
อันติไม่ทันละ
แล้วมันติดโล่ได้ไง
ถ้าไม่มีโล่กูว่าคลิกขวาจะ one shot ไปเลยก็ได้นะรวบแล้วคลิกขวายิงหัว โดนหัวป่าวว่าคลิกขวา
โดน
โดนโดนหมด ซ้ายขวาโดนหัวหมด
โอ้สบายละ ไม่ต้องมี
ไปไล่มึงกันไหม
damage ที่ได้รวบพอ skill ทำเควได้มั้ง
เกมมันจะอยู่สไตล์กัน
มองเห็นเลือดน้อยอ่ะไม่ต้องมีก็ได้เอายิงสามนัดและ
นั่นดิ
slow ดีกว่า
มาดูขวามือระวังนะกันโซเดียวขวามือ โอ้กันจีกันจีหนึ่งกันจีหนึ่ง พร้อมยิงสวย ยื้อได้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  สวยเอออย่างนี้ถือว่า แทงเปลี่ยนเลยเว้ย อุ้ยสร้างเหมือนกันว่ะ เสร็จดีอย่างงี้ง่ายเลยกู ไม่มี skill โดดเข้ามาหากูละ
มันเข้ามาได้มีแค่ตัวเดียว คือไอ้เกจิ
อืม จะตายแล้วน่ะตัวเข้าอ่ะ
เขาจอนตายแก
มันที่ฮิว
ไม่ได้ฮิวไม่มีอันตัดด้วย
ต่อให้ไม่รวบแต่ก็มี damage slow เลย
Not every day gives you a second chance.
เออ ก็คนที่อยู่ในวงนั้นก็คือโดน
เอาเอาเอา
slow หมดอะมันจะ
เอามาตายมาเลย สวย
โอ้
ไม่ไหวแล้ว
แรงหาย
สามนาทีหนึ่งนาทีเอา ไม่ได้ตั้งป้อมแล้วไงตอนนี้ท็อปจอน
โอ้แต่รวบก็ระยะสั้นอยู่นะ
Wasn't my best shot.
ไรค่าจริงตัว
ป้องกัน
กูจะเติม damage ด้วย อืมเอาดีกว่าแผดเผาศัตรู เข้ามาใกล้กูจะเผาไม่หมด
เอเค เทพอาทิตย์ ฮิเลียสเอเค
นี่มันเล่นเฟย่าได้เลย
ประตูวะ อุ้ย
เมื่อไหร่พวกมึงจะ
ไกลเกิน
รีบออกมาได้แล้ว
เสมออยู่เนี่ย
อืมยืนเฉยๆเลย
โอ้เอียงจริง
<chuckles> อย่าไปต่อสู้มัน ทำร้ายกันมันไม่ดีหรอก
มึงขอโดนคนแน่
<chuckles> โอ้
เอจีได้มึง หนึ่งอ๋อสวยป้อมยิง
ตายสอง มีดังป้อม
ใช่ ตอนแกจีมาแล้วบอกนะกูจะช่วยมึง ไม่ได้เข้ามึงคนเดียวแหละตอนเนี้ยกูสำหรับกูนะ
ข้างบน
เฮ้ยโอ้โห ตัวเยอะโผล่มายิงตายเลย
เอ็กกี้ตาย
ตัวเยอะอยู่ช่องล่างซ้ายมือมึงอะแบ็ค มันตายเยอะเดี๋ยวแทงข้างล่างแบ็คแทงลงลงไปข้างล่างแทงลงลงไปข้างล่าง ตายแน่เลยแทงไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว อ่า
อัพโลมา
มันจะมีอติเอาอย่างเงี้ย ตายกันที่ตายแล้ว นะ โอ้ไกลอยู่นะ
Complete.
มันไม่ควรจะทะลุสะพานที่นี่มันเลย
Score three to three. Switching sides.
โอเค กับจอเหนียวอะมึง
ติดใจอ่ะ ติดใจอะไรขนาดนั้น แทงมาเล่นตัวซาเลียเหรอเอาตัวนี้ดีกว่าเพิ่มความเร็วให้มัน
One small step at a time.
Let's get this mission started.
เปลี่ยนเป็นลิงแทน
ลิง
กูฮิวได้อยู่
Terran speaks so many different languages. I have decided to learn them all.
พุ่งตามไปหามันเลย
อัพนี่แล้วนะ เหมือนจะเป็นโอริซ่าป่ะวะ หรือไรฮาร์ดว่าเห็นเลยเกาะ
Three, two, one. Attack commencing. Escort
โอริซ่า
Kick up a dust.
เว้ยกูตาย ปวดแขน
Feeling better? They have muscles.
ตายที่ตัวเลยคือหาย ตัวแฮก ข้างบน จะตายแล้วแทงจะตายแทงจะตาย
โอ้เข้าโลไม่ทัน อะไรรถไหลรถไหลรถไหลจอนดันรถไปสู้มันไหม
I must not panic. I am fine.
แม่กู กูอยู่ข้างหลังมึง ยิงหน้าไว้ยิงหน้าไว้กูยิงหน้าอยู่ มันจะตาย ลิงอย่าลิงอย่าให้ลิงตาย
อ่ะเงียบ
แป๊บ
ลิงไม่อยู่
ชนะ มันได้ตั้งป้อมแล้วเว้ยจบแล้ว เจ็ด Easy สองหมื่นหนึ่งว่ะ เชี่ย
Play of the game.
มันมาสามคนนะวะเนี่ยไอ้เหี้ย เรียบร้อย